อัสสลามุอะลัยกุมนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาแต่งหน้าไม่ติดนะคะ วันนี้พี่ย่ามี สอง ไอเทมมาแนะนำนะคะ ที่จะทำให้การแต่งหน้าของเราเนี่ยง่ายขึ้นติดทนนานยิ่งขึ้น และก็ที่สำคัญไม่อุดตันด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอีกนะคะ ช่วยผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสออร่าแล้วก็เด็กขึ้นด้วยนะคะ ตอนนี้พี่ย่าก็อายุสามสิบเอ็ดแล้วนะคะสามสิบกว่าๆแล้วนะคะ ขึ้นเลขสามแล้วนะคะพี่ย่าก็ใช้เซตนี้เหมือนกันนะคะวันนี้ก็เลยมาแนะนำบอกต่อใช้ดีบอกต่อค่ะ ใช้เองขายเองรีวิวเองทากันให้ดูจะๆว่าใช้กันทุกวันเลยนะคะ ตัวแรกที่จะทาเนี่ยจะเป็นเซรั่มครีมดาวม่วงนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ทาไปทั่วใบหน้านะคะ เช้าก่อนนอนได้เลย ตัวนี้ปรับผิวให้กระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ลดริ้วรอยได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะช่วยเมคอัพเราเนี่ยติดหน้าง่ายขึ้นนะ ทาตัวนี้ก่อนแต่งหน้านะคะ จากนั้นก็จะลงเป็นตัวนี้นะ เป็น ครีมกันแดดผิวสวยนะคะ นี่เนื้อนี้เลยนะคะ ทาแล้วก็มันจะไม่อุดตันผิวด้วยนะคะทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสขึ้นอีกหนึ่งระดับนะคะ ลงแป้งตลับแล้วก็แต่งหน้าคือแบบออร่าทั้งวันเลยนะคะ ตัวนี้ถ้าไม่พอใจเรายินดีคืนเงินนะคะ เออ ส่วนตัวนี้เรามี tester ให้นะคะ เสร็จแล้วทีเนี้ยสองตัวเนี้ยช่วยเราแต่งหน้าติดง่ายเลยใช่ป่ะ แล้วก็ถ้าเกิดเราไม่มีตัวล้างหน้าดีๆอ่ะ มันก็จะทำให้อุดตันอีก ก็เป็นสิวอีก วงจรมันก็จะไม่จบไม่สิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีสบู่ดีๆไว้ล้างหน้าด้วย ตัวนี้เป็นสบู่ best seller ของพี่ย่าเลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยบอกว่าเกิดมาทั้งชีวิตเนี่ย ตอนนี้ผิวหน้าดีที่สุดในชีวิตนะ ดีที่สุดในชีวิตจากที่หน้าเป็นสิวอะตอนนี้ดีที่สุดในชีวิต เพราะว่าใช้ก้อนนี้ตลอด คือพี่ย่าดีใจมากอะที่แบบว่าไม่ได้รู้สึกคนเดียวว่าสบู่ตัวเนี้ยมันดีที่สุดในชีวิตนะคะ เออ มีลูกค้าที่เขารู้สึกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครเป็นสิวใครแต่งหน้าบ่อยเนี่ยก้อนนี้ตอบโจทย์เลยนะคะ แล้วทั้งเซตนี้นะคะ สามชิ้นเนี่ยราคาเพียงหกร้อยยี่สิบแปดบาทนะคะ จากปกติเจ็ดร้อยยี่สิบแปดนะ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อยกเซตไปได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวสองตัวเนี้ย ถ้าเกิดใครที่ยังไม่อยากเสียเงิน อยากลองก่อนเนี่ย เรามี tester ให้ลองนะคะ เออ เรามี tester ให้ลองสามารถทัก inbox มาได้เลยนะคะ แต่ในส่วนของครีมกันแดดเนี่ย ถ้าเกิดไม่พอใจยินดีคืนเงินนะ เพราะว่าเนื้อเนี้ยพี่ใช้เองตลอดแล้วคือแบบว่ามันมันดีมากขายมาแปดปีและแค่พัฒนาสูตรเพิ่มคอลลาเจนอะไรพวกนี้นะคะ แต่ตัวเนี้ยคือแบบว่ายอดขายดียาวนาน แล้วก็ลูกค้าที่ใช้เขาก็ชอบกันนะคะ แล้วก็คนแพ้น้อยมาก แบบเป็นพันคนอะไรอย่างเงี้ย ถึงจะแบบว่ามีโอกาสที่จะแพ้สักคนหนึ่งนะคะ ซึ่งแบบน้อยมากๆเลย แล้วที่เราเคยขายมาแล้วเรามีบริการยินดีคืนเงินเนี่ย มีคนขอคืนเงินแค่สองเออแค่สอง แปดปีนะคะแปดปีกว่าก็ต้องบอกเลยว่ามันน้อยมากจริงๆ ตัวนี้เราเลยไม่ได้มีตัว test เนาะ ก็อยากให้ทุกคนที่แบบว่าเออเบื่อกันแดดตัวเดิมเนี่ยลองตัวนี้ดูนะคะ ก็นี่ชุดชุดเซตนี้นะ ใครเคยลองแล้วก็สั่งยกเซตไปเลยนะคะหกร้อยยี่สิบแปดบาทเท่านั้นนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆของ HAYALITA แปดปีแล้วค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย